Good afternoon, teacher and my lovely friend. Today, our group will present cell. Group member are as follow. My name is นิพาพร ผจงศิลป์
My name is สริญญา ศรีมงคล
My name is ศศิวิมล ช้างม่วง
And my name is กรพิน มีมาก
เซลล์นะคะ เซลล์ก็จะประกอบไปด้วย cell coat โปรโตพลาซึม cell membrane Cell coat ก็จะประกอบไปด้วย cell wall ไคโคคาเทค ในโปรโตพลาซึมก็จะประกอบไปด้วยนิวเคลียสและไซโตพลาซึม ในนิวเคลียสก็จะประกอบไปด้วยนิวเคลียส membrane โครมาติน นิวคลีออส และนิวเคลียสเซป ในไซโตพลาซึมก็จะประกอบไปด้วยออร์แกเนลและ inclusion ในออร์แกเนลก็จะประกอบไปด้วย no membrane และ membrane ใน no membrane ก็จะประกอบไปด้วยไลโซไรโบโซม เซนทริโอล ไมโครทูบูล ไมโครฟิลาเมนต์ อินเตอร์มีเดียฟิลาเมนต์ ใน membrane ก็จะประกอบไปด้วย first floor และ second floor ใน first floor ก็จะประกอบไปด้วย endoplasmic reticulum Golgi body Lysosome และ vacuole ใน endoplasmic reticulum ก็จะประกอบไปด้วย round E R smooth E R และใน second floor ก็จะประกอบไปด้วย ไมโทคอนเดรีย และคลอโรพลาสต์ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะไปที่เมนู Start นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า run เพื่อค้นหาโปรแกรม เมื่อเจอแล้วเราก็พิมพ์คำว่า cmd เพื่อเปิดหน้าต่างโปรแกรมขึ้นมานะคะ เมื่อเปิดหน้าต่างโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะคะ มันจะอยู่ในไดรฟ์ C แต่เราต้องการให้มันอยู่ในไดรฟ์ D เราต้องพิมพ์คำว่า D colon เพื่อให้มันอยู่ในไดรฟ์ D ค่ะ จากนั้นเรามาสร้างโฟลเดอร์กันนะคะ โดยพิมพ์ md cell เพื่อสร้างโฟลเดอร์เซลล์ค่ะ เป็นโฟลเดอร์หลักค่ะ และเราก็จะได้โฟลเดอร์เซลล์ตามรูปภาพนะคะ จากนั้นเราก็จะพิมพ์ cd cell เพื่อไปยังโฟลเดอร์เซลล์ค่ะ เมื่อเข้ามายังโฟลเดอร์เซลล์แล้ว เราก็พิมพ์ md cell code เพื่อสร้างโฟลเดอร์ cell code พิมพ์ md protoplasm เพื่อสร้างโฟลเดอร์ protoplasm ค่ะ และพิมพ์ md cell membrane เพื่อสร้างโฟลเดอร์ cell membrane ค่ะ แล้วเราก็จะได้โฟลเดอร์ทั้ง สาม ตามรูปภาพนะคะ จากนั้นเราก็พิมพ์ cd cell code เพื่อไปยังโฟลเดอร์ cell code ค่ะ และเราก็จะมาสร้างโฟลเดอร์กันนะคะ โดยพิมพ์ md cell wall เพื่อสร้างโฟลเดอร์ cell wall พิมพ์ md cortex เพื่อสร้างโฟลเดอร์ cortex จากนั้นเราก็จะได้ สอง โฟลเดอร์ในโฟลเดอร์ cell code ค่ะ และพิมพ์ cd เพื่อถอยไป หนึ่ง สเต็ป และเราก็พิมพ์ cd protoplasm เพื่อไปยังโฟลเดอร์ protoplasm ค่ะ แล้วเราก็จะมาสร้างโฟลเดอร์กันนะคะ
โดยพิมพ์ md nucleus เพื่อสร้างโฟลเดอร์ nucleus ค่ะ พิมพ์ md cytoplasm เพื่อสร้างโฟลเดอร์ cytoplasm ค่ะ จากนั้นเราก็พิมพ์ cd nucleus เพื่อไปยังโฟลเดอร์ nucleus ค่ะ เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์นี้แล้ว เราก็จะมาสร้างโฟลเดอร์กันนะคะ โดยพิมพ์ md nucleus เพื่อสร้างโฟลเดอร์ nucleus พิมพ์ md chromatin เพื่อสร้างโฟลเดอร์ chromatin พิมพ์ md nucleus เพื่อสร้างโฟลเดอร์ nucleus พิมพ์ md nucleocept เพื่อสร้างโฟลเดอร์ nucleocept เมื่อเราสร้างโฟลเดอร์เสร็จแล้ว เราก็จะได้โฟลเดอร์ตามรูปภาพนะคะ จากนั้นพิมพ์ cd จุดจุดเพื่อถอยหนึ่งสเต็ป แล้วพิมพ์ cd cytoplasm เพื่อไปยังโฟลเดอร์ cytoplasm เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์นี้แล้ว เราก็จะมาสร้างโฟลเดอร์กันนะคะ โดยพิมพ์ md organelle เพื่อสร้างโฟลเดอร์ organelle และพิมพ์ md inclusion เพื่อสร้างโฟลเดอร์ inclusion ค่ะ เมื่อสร้างเสร็จแล้วเราจะได้โฟลเดอร์ตามรูปภาพนะคะ จากนั้นเราก็พิมพ์ cd organelle เพื่อไปยังโฟลเดอร์ organelle แล้วพิมพ์ md no membrane เพื่อสร้างโฟลเดอร์ no membrane แล้วพิมพ์ md membrane เพื่อสร้างโฟลเดอร์ membrane แล้วเราก็จะได้โฟลเดอร์ตามรูปภาพนะคะ
จากนั้นก็พิมพ์ cd no membrane เพื่อไปยังโฟลเดอร์ no membrane เมื่อเข้ามายังโฟลเดอร์นี้แล้วเราจะมาสร้างโฟลเดอร์กันนะคะ โดยพิมพ์ md ribosome เพื่อสร้างโฟลเดอร์ ribosome พิมพ์ md centriole เพื่อสร้างโฟลเดอร์ centriole พิมพ์ md microtubule เพื่อสร้างโฟลเดอร์ microtubule พิมพ์ md microfilament เพื่อสร้างโฟลเดอร์ microfilament และพิมพ์ md intermediate เพื่อสร้างโฟลเดอร์ intermediate จากนั้นทั้งห้าทั้งโฟลเดอร์ทั้งก็จะได้ตามรูปภาพนะคะ และพิมพ์ cd จุดจุดเพื่อถอยไปหนึ่งสเต็ป จากนั้นเราก็พิมพ์ cd membrane เพื่อไปยังโฟลเดอร์ membrane เมื่อเข้ามายังโฟลเดอร์นี้แล้วเราจะมาสร้างโฟลเดอร์กันนะคะ โดยพิมพ์ md first floor เพื่อสร้างโฟลเดอร์ first floor พิมพ์ md second floor เพื่อสร้างโฟลเดอร์ second floor แล้วเราก็จะได้โฟลเดอร์ตามรูปภาพนะคะ จากนั้นเราก็พิมพ์ cd first floor เพื่อสร้าง sorry และเรา และเมื่อเข้ามายังโฟลเดอร์นี้แล้วเราจะมาสร้างโฟลเดอร์กันนะคะ
โดยพิมพ์ md endoplasmic เพื่อสร้างโฟลเดอร์ endoplasmic พิมพ์ md Golgi body เพื่อสร้างโฟลเดอร์ Golgi body พิมพ์ md lysosome เพื่อสร้างโฟลเดอร์ lysosome พิมพ์ md vacuole เพื่อสร้างโฟลเดอร์ vacuole นะคะ แล้วเราก็จะได้โฟลเดอร์ทั้งหมดตามรูปภาพนะคะ จากนั้นเราก็พิมพ์ cd endoplasmic เพื่อไปยังโฟลเดอร์ endoplasmic นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็พิมพ์ md round er เพื่อสร้างโฟลเดอร์ round er นะคะ พิมพ์ md smooth er เพื่อสร้างโฟลเดอร์ smooth er นะคะ เราก็จะได้โฟลเดอร์ทั้งหมดตามรูปภาพค่ะ จากนั้นเราก็พิมพ์ cd จุดจุดเพื่อถอยหนึ่งสเต็ปและพิมพ์ cd จุดจุดเพื่อถอยอีกหนึ่งสเต็ปนะคะ จากนั้นก็พิมพ์ cd second floor เพื่อไปยังโฟลเดอร์ second floor และพิมพ์ md mitochondria เพื่อสร้างโฟลเดอร์ mitochondria นะคะ และพิมพ์ md chloroplast เพื่อสร้างโฟลเดอร์ chloroplast ค่ะ และจากนั้นเราก็พิมพ์ cd backslash เพื่อกลับมาอยู่ยังไดรฟ์ D ค่ะ
That's all for our present. Thank you for your attention.